สวัสดีคนดูและคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนการทำมาโครนะครับ ในแมป Anime Defender ตัวมาโครที่ผมจะสอนทำในวันนี้ ผมจะใช้ตัวของ Tiny Task ในการอัดมาโครนะครับ ซึ่งโหลด Tiny Task เนี่ยเราก็ search ในเว็บได้เลยครับว่า Tiny Task เดี๋ยวมันจะพาเข้าไปหน้าเว็บหลักของ Tiny Task กันนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้ description ด้วยนะครับเผื่อไม่ต้องมา search กันในเว็บเอง พอเราเข้า Tiny Task เนี่ยเราก็มากดตัวที่เวอร์ชันล่าสุดนะครับเราก็กดโหลดได้เลย กดตัวนี้นะครับ ที่เป็นตัวเลขเวอร์ชัน1.77 พอกดแล้วเนี่ยเราก็ได้ตัวของ Tiny Task มาแล้วกด Open ได้เลยครับ มันจะเปิดหน้าต่าง Tiny Task เข้ามานะครับ แบบนี้ แล้วก็เก็บไว้ก่อน ผมจะมาสอน 2 แบบนะครับ อย่างแรกที่ผมจะสอนก็คือในการทำมาโครแบบ 1 จอ ก็คือวิธีการได้เพชรในเกมนี้มันก็มี AFK ใช่ไหมครับ แล้วก็ลง Challenge แล้วก็ลงพวก Story นะครับ การลง Story เนี่ย ถ้า First Time เนี่ยมันจะได้ 110 นะครับ รวมกันทั้งหมดเนี่ย ตอนนี้มีทั้งหมด 1 2 3 4 5 5 ด่านนะครับ ตอนนี้มีทั้งหมด 5 ด่าน ด่านละ6 chapter นะครับ6 chapter ยังมีโหมด hard อีกครับที่แยกกัน ผมจะคำนวณให้ดูนะครับว่าถ้าลง story ครบทั้งหมดเนี่ยได้เพชรเท่าไหร่ตึ๊บโอเคครับ พอเราลง story เสร็จแล้วเนี่ย มันก็จะไม่มีวิธีฟาร์มเพชรอื่นแล้วที่มันได้เยอะกว่านี้ นอกจากลง Infinite ที่จะได้เพชรจำนวนมหาศาลนะครับ แต่ว่ามันก็แลกมากับว่า มันแก้ไขตรงมาโครแบบว่าแก้จุดเกิดแก้อะไรอย่างงี้ครับทำให้เราอัดลำบาก เดี๋ยวในคลิปนี้เราจะใช้เป็นตัวของอาไคนุให้ดูเลยครับว่ามันลงผ่านจริงๆ อาจจะไม่ต้องใช้ตัวของ Mythic ก็ได้สำหรับด่านแรกผมจะเอาใช้อินไปด้วยไปเก็บคิว โดยด่านที่เล่นได้เร็วที่สุดนะครับก็จะเป็นด่าน1นะครับ chapter 1โหมด normal เลยครับ เพราะว่าเป็นด่านที่มอนเลือดน้อยที่สุดนะครับ สามารถเอามาลงเก็บเพชรได้ครับ เก็บเวลรหัสได้ครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราอยากจะเก็บตัวของ EXP ตัวละครนะครับที่เป็นเวล 60 ตันนะครับให้ไปเก็บด่านสุดท้ายนะครับที่เป็นด่านล่าสุด chapter 6 ครับ แล้วก็โหมด hard ครับ จะได้ EXP เยอะที่สุดนะครับ แล้วเราก็ได้พวกไอเทม EXP ที่เอาไปเติมเวลได้เยอะมากครับ แต่ว่าอันนี้จะมาสอนในส่วนของด่านแรกนะครับ เพราะว่ามันลงได้เร็วนะครับแต่ผู้เล่นใหม่ก็สามารถลงได้เหมือนกัน พอเราเข้ามาในด่านได้นะครับ พอเล่นอาไคนุเนี่ยมันต้องรอวัน wave 2ใช่ไหมครับ พอ wave 2แล้วเราก็วางตัวไปเลย พอเราเริ่ม wave 2เนี่ย ผมบอกไว้ก่อนเลยครับว่าตาเนี่ยครับจะเป็นตาแรกผมจะยังไม่อัดมาโครนะครับ เรามาดูส่วนของตั้งค่ากัน ในการลงมาโครเนี่ย ผมว่าตั้งให้เป็นภาพห่วยที่สุดไปเลยครับ เพราะเราไม่ได้มานั่งดูอยู่แล้ว ให้ตั้งเป็นกราฟิกต่ำสุดนะครับ ตั้ง setting เป็น low ครับ แล้วก็ปิดเอฟเฟกไปด้วย เดี๋ยวผมจะข้ามไปช่วงที่ผ่านเลยครับ คลิปนี้จะได้ไม่เกินประมาณ 10 นาทีครับนะครับ ประมาณ wave ท้ายๆแล้วครับ เดี๋ยวผมจะบอกอย่างนะครับ ก็คือผมเคยบอกในคลิปแรกแล้ว แต่ว่าต้องมาตั้งตรงนี้นะครับ มันได้อัดง่ายๆ ก็คือ unit info position นะครับ ก็คือโชว์ว่าอัปเกรดตัวละครหน้าต่างอยู่ฝั่งไหนครับ ถ้าตั้งเป็น world เนี่ยมันจะเล็กมากๆครับ แล้วบางทีเนี่ยมันจะกดไม่ค่อยโดนนะครับ ให้ตั้งเป็นฝั่งซ้ายไม่ก็ฝั่งขวาครับ โอเค ตอนนี้เราอัดเสร็จแล้ว พอเราอัดเสร็จแล้วนะครับ เราเปิดตัว Tiny Task ขึ้นมาครับ เราจะมาตั้งในส่วนของ setting กันก่อน Play speed เนี่ยให้ตั้งเป็นคูณ1นะครับ Record Hotkey เนี่ยก็คือตั้งว่าเราจะอัดหน้าจอด้วยปุ่มไหนนะครับ เราตั้ง Play speed เป็นคูณ1นะครับ ย้ำว่าต้องเป็นคูณ1เท่านั้น แล้วก็มากดติ๊ก continuous playback นะครับ ก็คือให้มันกดเล่นต่อนะครับ เมื่อจบ ไม่งั้นมันจะไม่เล่นต่อครับ ต้องติ๊กเอาไว้ ให้ไปติ๊กถูกนะครับ Record ให้ตั้งเป็นปุ่ม F8 นะครับ โอเค เราจะมาเริ่มอัดกันแล้วเรากด F8 แล้วกด Play again ครับ พอกด Play again เนี่ย ตรง Play again ให้เรากดย้ำๆรัวๆไปด้วยครับ บางทีเนี่ยคลิกซ้ายมันจะไม่ติด เพราะงั้นให้กดย้ำๆไว้ มันจะได้กดโดนนะครับ รอบนี้ผมใช้เป็นชีนอนนะครับ เพราะว่าอาไคนุมเล่นให้ดูแล้วมันผ่าน โอเค ตอนนี้ wave 3แล้ว ผมก็จะวางตัวของชีนอน ลากเมาส์ครับ แล้วก็มากดตัว E ปึ๊บ ทีนี้เนี่ย บางทีมันจะวางไม่ติดนะครับ ให้เรากดเลข2ครับ ตอนตำแหน่งที่ตัวละครอยู่เนี่ย ของผมเป็นเลข2 กดตัวเลข2แล้วกดตัว E ครับ ไปเรื่อยๆครับ เพราะว่าเผื่อบางทีเนี่ยมันวางตัวละครไม่ติด อย่างนั้นมันต้องวางติดสักครั้งหนึ่งครับ ที่เรากดรัวๆเมื่อกี้ ทีนี้เนี่ยก็ไม่มีปัญหาแล้ว เราก็มาอัพเวลตัวละครครับแบบทั่วไปเลย เราจะค้างเมาส์ไว้ที่ตรงปุ่มอัพเวลนะครับ จะได้ไม่เคลื่อนนะครับ ก็คอยกดคลิกซ้ายครับเวลาเงินเข้า แต่ว่ากดรัวๆนะครับ เผื่อมันจะไม่ติดเหมือนตอนวางตัวเลย พยายามกดคลิกซ้ายหลายรอบ โอเคครับ ตอนนี้ก็ wave 15แล้วจบแล้ว เดี๋ยวผมจะมากด save กันเลย พอเรา save เนี่ยเราก็กด F8 ครับเพื่อหยุดการ record พอกด F8 แล้วเราก็มาที่ฟันเฟืองนะครับ เราจะมาตั้งปุ่มอันนี้ออกนะครับ ให้เป็นปุ่มเดิม แล้วก็มาตั้งตัวเล่นให้เป็น F8 นะครับ ที่ผมไม่ตั้ง F12 เนี่ย เพราะว่า Roblox มันมีตัวปุ่ม F12 อยู่แล้ว เดี๋ยวมันจะไปทับกัน จากนั้นเรากด F8 ครับเพื่อเล่น ตอนนี้มันก็จะเริ่มเล่นให้เราแล้ว ก่อนเราจะไปเนี่ยเราก็คอยดูนะครับว่า 1 มันกดเข้าด่านต่อหรือเปล่า 2 ก็คือมันวางตัวละครให้เราไหม เราก็จะมาเช็คแค่ 2 อย่างนี้นะครับ ถ้าเราเช็คแล้วเท่ากับว่ามาโครเราใช้ได้แหละ เดี๋ยวรอวัน wave 3นะครับ ซึ่งตัวมาโครตัวนี้เนี่ย มันจะให้ทั้งค่า Worthiness ด้วยเพราะว่าเราตัวละครตัวนี้มาคอยคิวมอนใช่ไหมครับ เราสามารถเอาตัวละครที่อยากเก็บ Worthiness เนี่ยมาทำมาโครอย่างนี้ก็ได้ด้วยเช่นกัน โอเคครับ มันวางตัวละครให้เราแล้ว ถือว่ามาโครของเรา complete แล้ว เดี๋ยวต่อไปผมจะไปสอนในการอัดมาโครหลายหน้าจอกันเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าเนี่ยเราคิดว่าคอมเราเนี่ยอัดมาโครอะไรอย่างนี้ไม่ไหวนะครับ ไม่สามารถ AFK อย่างนี้ได้ครับ แล้วเราไม่รู้จะหาเพชรวิธีไหนที่แบบว่าเวลาเล่นเราก็มีไม่พอนะครับ ผมขอแนะนำเลยครับ ร้าน Easy Store บริการจำหน่ายเพชรและ trade reroll map Anime Defender เคยไหมสุ่มตัวละครจนเพชรหมด เรามีขาย สุ่ม trade reroll จนหมด เรามีขาย และจำหน่ายไก่เพชรและไก่ mythic ลิงก์อยู่ใต้ description ครับ เราก็จะมาโหลดตัว Roblox Account Manager ผมจะทิ้งไว้ที่ description เหมือนเดิมนะครับ พอเราเล่นลงมาเนี่ย ให้เราดูตรงฝั่งขวาเนี่ยครับ จะเขียนว่า release ให้เรากดตัวอันนี้ไป ปึ๊บให้เป็น 3.61 นะครับ เป็นเวอร์ชันล่าสุด เลื่อนลงมาครับ ให้กดโหลดตัวไฟล์ zip นี้มาครับ พอกดโหลดแล้วเนี่ย มันก็จะมาเข้าอยู่ในเครื่องนะครับ แล้วก็จะมาไปดูที่ส่วนของดาวน์โหลดนะครับ แล้วแต่เครื่องนะครับว่าเราตั้งดาวน์โหลดไปตรงไหน ผมจะอยู่ตรงนี้ ผมก็เปิดมา ผมได้ทำไว้แล้วแหละอันนึง Roblox Account Manager แต่ว่าผมจะมาทำพร้อมกับทุกคนเลย อย่างแรกนะครับ ผมจะสร้างเป็นโฟลเดอร์ใหม่ขึ้นมาครับ เพื่อให้มันไม่รกตรงนี้นะครับ จะได้แยกไปเลย แล้วเขียนไปว่า Roblox ACC ก็ได้ หรือชื่ออะไรก็ได้ครับ ที่เราจำได้ งั้นเราก็ลากไฟล์เข้ามาใส่ในนี้ ไฟล์ zip แล้วกดเปิดเข้าไป ปิดให้ท้ายไปก่อนนะครับ แล้วผมก็จะกดตัวไฟล์นะครับ แล้วก็กดแตกไฟล์ พอเราแตกไฟล์นะครับ เราได้ตัวอันนี้มา แต่ว่าผมจะไปเปิดของอันเก่า เพราะผมมีอันเก่าแล้ว พอเปิดมาเนี่ย มันก็จะขึ้นหน้าต่างของคนทุกคนเนี่ยจะไม่ขึ้นแบบนี้นะครับ ตอนแรกมันจะมีให้เลือกแบบฝั่งซ้ายฝั่งขวานะครับ ฝั่งซ้ายคือแบบใช้แบบไม่มีการทำ password นะครับ อันนี้ผมใช้แบบฝั่งขวาที่มี password ไว้ แล้วแต่ทุกคนเลยครับว่าจะตั้งแบบไหน พอเราเปิดหน้าต่างนี้มานะครับ อย่างแรกที่เราต้องมาดูเนี่ยก็คือในส่วนของตั้งค่าครับ เราจะมาตั้งค่าตัว Roblox ให้เปิดหลายจอก็คือการมาติ๊กคำว่า multi Roblox นะครับ มันอยู่ตรงนี้ ต้องติ๊กไว้ด้วยนะครับ แล้วเราก็ปิดไป จากนั้นเนี่ยปกติเขาจะจอยกันในเซิร์ฟ private แต่ว่าผมจะเอาให้เป็น follow ชื่อนะครับ เพราะงั้นเราทำตัวไก่ของเราเนี่ยให้ไปเป็น friend กับ ตัวรหัสหลักของเรานะครับ มันจะได้สามารถกด follow กันได้ ใน add account เนี่ยครับ ผมแนะนำว่าลงแค่เฉพาะ ID ไก่เท่านั้นนะครับ อย่าเอา ID หลักมาลงในนี้นะครับ เพื่อความปลอดภัย โอเคครับ ผมจะเปิดในส่วนของ Roblox ID หลักนะครับ เปิดจากเว็บเหมือนเดิมได้เลยครับ โอเค ผมเปิดแล้ว จากนั้นเราก็จะมาที่ Roblox Account Manager ข้างหลังนะครับ แต่ว่าผมจะลากตัวเนี้ยให้อยู่ชิดมุมขวานะครับ ให้มันจัดหน้าจอให้ จะได้ไม่รกนะครับ แล้วเราจะกดตัว ID นะครับ แล้วกด follow โอ้ ID นี่ผมเอาให้เพื่อนมันแล้วนี่นะเดี๋ยวผมจะ เอา ID อื่นเข้า ปึ๊บ น้องรอสักพักหนึ่งครับ เปิดครั้งแรกมันจะช้าหน่อย เราตั้ง delay ไว้ด้วยนะครับ มันจะ auto ตั้งไว้อยู่แล้ว มันจะได้ไม่เครื่องระเบิดนะครับ เวลากดเปิดพร้อมกัน ให้มันมี delay ของมันด้วย แล้วก็เปิดทีละ account นะครับ กด follow รหัสหลักไว้ ระหว่างรอเนี่ยครับ ผมจะขอแนะนำกิจกรรมช่วงนี้นะครับ ก็คือตัวช่อง NAMSOM_CH เนี่ยครับ จะครบรอบ 1 เดือนในวันที่ 19 นี้นะครับ จะมีการแจกตัวละคร Shiny ชาแฮอินนะครับ Princess Queen นะครับ Princess Warrior นะครับ แล้วก็แจกตัวชายอินแบบมี buff 2 ตัวนะครับ ไม่สิชายอินมี buff 1ตัวแบบไม่มี buff 1ตัวนะครับ แจกให้ทุกคนฟรีๆเลยครับ เพียงแค่กด Subscribe นะครับ แล้วก็ไปกดคอมเมนต์ที่ ใต้คลิปนี้นะครับ เพื่อเป็นการเช็คนะครับ เผื่อบางที YouTube เนี่ย เราไม่ได้ตั้งเป็นสาธารณะแล้วมันดู Subscribe ไม่ได้นะครับ โอเค ผมเปิดมาทั้งหมด 3 จอแล้ว ผมจะใช้แค่ 3 จอนะครับ เหมือนเดิมเลยครับ รอบแรกเนี่ยเราจะยังไม่อัด รอบแรกเนี่ยจะเป็นการ ดูนะครับว่าเราลงผ่านไหม ทีนี้เนี่ย ตัวเมื่อก่อนเนี่ยถ้าทำแบบนี้ครับ มันจะกด replay แค่หน้าจอเดียว มันก็จะ replay ให้หมดเลย แต่ว่าเขาปรับมาใหม่นะครับว่าถ้า เรา ไม่ได้กด replay ทั้ง 3 จอเนี่ย มันก็จะไม่ run มันก็จะ ตัวละครนั้นมันก็จะยืนค้างนะครับ เพราะงั้นเราต้อง replay ให้หมด 3 จอเลย เพื่อกัน AFK ด้วย เหมือนเดิมครับ เรียงหน้าต่างไว้ ผมจะเอา Tiny Task มาไว้ตรงมุมนี้นะครับ ตั้งปุ่มครับเหมือนเดิมเลย ทีนี้ผมจะตั้ง Record เป็น F8 เหมือนเดิม โอเค พอเรากด run นะครับ เราก็ต้องมากดจิ้มที่จอนะครับ กด 2 ทีเหมือนเดิมครับ กด replay ครับ กดข้างล่างครับ กด replay อีกจอหนึ่งแล้วกด replay ทีนี้มันก็จะเล่นทั้ง 3 จอแล้ว การทำหลายหน้าจอเนี่ยต่างจากการทำหน้าจอเดียวก็คือ ในส่วนของการอัดเนี่ยเราต้องอัดให้มันครบ 3 จอนะครับ เพราะไม่งั้นมันจะติด AFK ด้วย ผมมาเลือกสอนทำในส่วนของ Time Story นะครับ เพราะว่าตัว Infinite เนี่ยบางที มันจะสุ่มเกินครับ แล้วบางทีบางตาก็ไม่ได้ บางทีคอมเราโหลดไม่ทันหรืออะไรอย่างเงี้ยครับ มันจะมีปัญหา แต่ว่าอันนี้เนี่ยมันแค่กด replay ไง มันไม่ได้รีเซ็ตด่านใหม่ เพราะงั้นมันก็จะไม่เกิดปัญหาแบบเครื่องค้างอะไรอย่างนี้นะครับ เราก็จะวางตัวละคร damage เหมือนเดิมครับ วางให้ครบทั้ง 3 จอเลยครับ เพื่อให้ 3 จอเนี้ยมันได้โจมตีนะครับ เราสามารถวางตัวละครอะไรเพิ่มไปด้วยก็ได้ครับ เพราะว่าจบด่านเนี่ยมันจะ EXP อยู่แล้ว ผมจะข้ามไปตอนจบเลย โอเค มันก็ผ่านเรียบร้อยแล้ว ผมก็จะมากดหยุดการอัด แล้วก็มาตั้งปุ่มเหมือนเดิมเลย ปึ๊บ ตั้งอันนี้ออก แล้วก็ตั้งอีกปุ่มหนึ่งปุ่มเล่นให้เป็น F8 โอเค เราจะมาลอง test กันว่ามาโครผมติดไหม ปึ๊บ โอเค มันกด replay ให้แล้ว เราดูครับว่ากด replay ครบ 3 ตัวไหม โอเคนะครับ มันอัด replay ครบทั้ง 3 ตัวเลย ถือว่ามาโครผมเรียบร้อยแล้ว จากนั้นเราก็เปิดทิ้งไว้ได้เลยครับ จริงๆมันทำได้ทั้งหมด 4 จอเลยนะครับ แต่ว่าผมทำให้ดูครับ ผมอัดคลิปไปด้วยเดี๋ยวเครื่องมันจะค้างนะครับ ผมเลย ทำแค่ 3 จอให้ดูก่อน ใช้ตัว Roblox Account Manager นะครับ ร่วมกับ Tiny Task นะครับ สามารถเล่นได้ 4 จอเลย โอเคครับคงมีประมาณนี้ครับสำหรับวันนี้ในการทำมาโคร Tiny Task นะครับ ผมจะไม่ได้แจกตัวมาโครนะครับ เพราะว่าบางทีเนี่ยแต่ละจอของแต่ละคนเนี่ยมันจะเล่นไม่พร้อมกันนะครับ ให้ สอนเป็นวิธีการเอาไปทำกันเองนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมนะครับ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าครับ